สวัสดีครับ วันนี้เราก็เจอกัน C3S8 แล้วนะ วันนี้ก็เรามาเจอกันใน RP ใหม่นะครับ M15 RP จะมี 2 แบบนะ แบบ 360 UC แล้วก็อีกแบบหนึ่ง960 UC นะครับ เป็น Elite Plus อันนี้ RP ผมก็ซื้อไว้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะอัปเกรดเลยนะครับ ผมซื้อแบบ Elite Plus ไว้นะ อันนี้เป็นกรอบรูปนะครับ แล้วก็ลอตเตอรี่ มีแต้มในคลังด้วยนะครับ 250 แต้ม ส่งคะแนน RP โบนัสนี้ก็อย่าลืมมารับกันนะครับ ผมได้100 แต้มเองได้น้อยมาก ตอนนี้เราก็เลเวล 16 นะครับ เดี๋ยวผมก็จะซื้อกล่องแพ็กกิจกรรม RP นะครับ 4 กล่อง อันนี้ก็ 1 กล่องก็จะได้ 1,000 แต้ม แล้วก็กล่องคลาสสิก 2 กล่องนะครับ โอเค เราเลเวล 50 แล้ว ส่วนตรงนี้ถ้าเติม Elite Plus จะรับได้นะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นกล่องคลาสสิก 2 กล่อง ส่วนตรงนี้เติมติดต่อกัน 3 ซีซั่นนะครับ จะได้การ์ด RP สัปดาห์ละ 2 ใบ แล้วก็เพิ่มขีดจำกัดคะแนน RP นะครับ 75 โอเค เดี๋ยวเรามารับของ RP กัน อันนี้ผมเลือกเป็น UC นะ ผมเอาชุดผู้หญิงนะครับ อันนี้เป็นชุดเลเวล 1 นะ เดี๋ยวเราค่อยไปดู อันนี้คือชุดเลเวล 1 แล้วก็ skin วินนะครับ เลเวล 5 ก็เป็นหมวก เป็นชิ้นส่วนหัว ส่วนเลเวล10จะเป็นหมวกนะครับ เลเวล3สีแดง เลเวล15เป็นที่ห้อยกระเป๋า แล้วก็อวตาร แล้วก็อีโมนะครับ อีโมคือทำภารกิจฟรีได้ 20 จะเป็น smoke แล้วก็ในส่วนของฟรีจะเป็นร่ม 25 ก็ จะเป็นชุด ฟรีนะครับ แถวบนจะเป็น ทำฟรีได้นะ 30 จะเป็น skin เครื่องบินนะครับ แล้วก็อีโม35 ก็เป็นปืน P90 40 จะเป็น skin DP นะครับ ส่วน 50 จะมีชุดให้เลือก 2 ชุดนะ มีชุดผู้หญิงกับชุดผู้ชาย อันนี้เป็นชุดผู้ชายนะครับ ส่วนนี้ชุดผู้หญิง ส่วนของ RP Adventure ก็จะมี skin UMP นะครับ แล้วก็อันนี้ก็แลกชุด แต่ชุดผู้หญิงนี่เราแลกมาแล้ว อันนี้เป็นส่วนหัวของผู้ชายนะครับ แล้วก็มี บัตร RP ก็เหมือนเดิมนะครับ ชิ้นส่วนอื่นก็เหมือนเดิม แต่โห UMP 500 อย่า AirDrop เลยรอบเนี้ย ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกิจกรรมทีม RP นะครับนี่ อันนี้ก็คือชุด RP นะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นชุดฟรีเลเวล25 อันนี้เป็นชุดเลเวล1อันนี้ชุด50เลเวล50ครับ นี่อันนี้คือชุดเต็มๆเลเวล50ก็สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ